เอาละฮะท่านผู้ชมเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Funkin' Friday Night กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรากลับมาในเอ่อ week ที่สามนะครับผมนะ week นี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครเอ่อตัวละครดังด้วยนะ นั่นแต่ผมไม่รู้จักหรอกจริงๆผมไม่เคยเล่นหรอกเกมอื่นเนี่ยเคยเล่นอยู่ไม่กี่เกมเลยนะในค่ายเนี่ยเอาล่ะ week ที่สามมี normal hard easy เราจะเล่น normal เหมือนเดิมนะครับหวังว่ารอบนี้มันจะไม่ยากกว่าเอ่อครั้งที่แล้วนะฮะ ครั้งที่แล้วนี่โอ้ยประสาทจะกิน
Three, two, one, go!
เออเริ่มอย่างไว อะแล้วมันมีปืนด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ยาก เพลงแรกเพลงแรกมีสามเพลง เฮ้ย เฮ้ย เออ นี่ normal จริงเหรอเหมือน easy เลย เฮ้ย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 เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปิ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 ๊บปุ๊บอืม รู้สึกว่าฉากหลังนี่จะเป็นเอ่อใกล้ๆสถเอ่อใกล้ๆรางรถไฟนะมีรถไฟสวัสดไปมาด้วยผม girlfriend ปิวเลยนะ มาอีกแล้วรถไฟวู้ฮู้ มัวแต่ดูฉากหลังเนี่ยกดไม่ติดเลยเนี่ย โคตรติดติดขัดขัดฟังนะเครื่องหูนะท่านผู้ชม เฮ้ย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  ปุ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บปิ๊บปุ๊บเออ สามหมื่นอยู่นะสามหมื่นอยู่เพลงนี้ เพลงที่สองเพลงที่สอง
Three, two, one, go!
เออมาสักที เพลงอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเพลงนี้เหมือนเพลงในเกมเขาไหม มันช้ามากเลย normal อ่ะ ต้องไปเล่น hard แล้ว ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ทันใจเลยว่ะ เออเออเออเอ้ยเฮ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 ้ย รถไฟมารถไฟมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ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 โอ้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  เฮ้ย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 รถไฟมารถไฟมา ตามมารถไฟ เด็กสมัยนี้ยังเรียนอยู่ว่าตามมารถไฟเนี่ย เฮ้ย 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 แล้วเธอมาทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เดี๋ยวคนละเพลง เฮ้ย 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 ใบ บุย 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 เออ เฮ้ย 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 เออ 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 เฮ้ย เพลงนี้สามหมื่นสองครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ยาก ไม่ยาก ผมรอเล่น hard เลยนะเนี่ย มาอีกแล้วรถไฟ
Three, two, one, go!
เพลงที่สามนี้เขาว่าเป็นไฮไลท์ เฮ้ย หืม เหมือนเพลงฆาตกร เจเอ่อ ไมเคิลเมเยอร์อย่างงี้ เราจะโดนเชือดหรือเปล่า เฮ้ย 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 เออ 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 three two ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเป๊ะปุ๊บปั๊บปุ๊บเป๊ะปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเออ เออ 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 จัดไป จัดไป มาสิ มาสิ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เออ ขึ้น ลง ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย มั่วไปหมด พูดไม่ตรงกับลูกศรด้วย มาแล้วรถไฟ เฮ้ย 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 เออ กดผิด กดผิด กดผิดดอกสุดท้าย กดผิด กดไม่โดน เออ เออ ได้อยู่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ฟังแล้วเคืองหูนะ ไม่ยาก มันมา มันมาทีแบบ มันมาทีละตัว ตัวนี้ง่ายนะ ตัวนี้ง่าย ง่ายกว่าเมื่อกี้ ง่ายกว่าไอ้สองตัวนั้นอีก <laughs> เออ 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 จบยัง จบแล้วแหละ Yeah very good เฮ้ย เฮ้ย ต่อไป วีคที่สาม แบบ hard ไปเลย
Three, two, one, go!
อืมมัน normal ยังง่ายขนาดนี้ easy ยังง่ายขนาดไหน แล้ว hard จะเท่าไหร่เชียว เออ เออ มันก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย มันก็เร็วๆ ปกติ เฮ้ย เฮ้ย มันก็ทำให้คนเล่นได้แหละ เฮ้ย มีเสียงจึ้งด้วย <laughs> มีเสียงจึ้งด้วย ผมไม่ได้ใส่ sound effect นะ มันเป็นเออเสียงในเกม เฮ้ยเฮ้ย ผมกดว่าผมคิดว่าเมื่อกี้ไม่น่าพลาดนะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เริ่มเยอะอันนี้เริ่มเยอะ เฮ้ย hard มันก็ง่ายนะ hard มันก็ง่ายไม่ยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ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  ปะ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  เออเออ มาเด็มาเด็ มาเด็รถไฟรถไฟมาอีกแล้วรถไฟ ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยกดกดกดไม่ทัน อ้าวอ๋อเพลงแรกจบแล้ว สามหมื่นสองพันหกร้อย ครับ
Three, two, one, go!
เออ เพลงนี้ละเพลงนี้เพลงหุ่นยนต์เนี่ยเสียงหุ่นยนต์ ปุ๊บปิ๊บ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 เอ้ยเอ้ย เกือบลืมเกือบลืมดู เฮ้ยเฮ้ยมันมันทันใจดีนะผมชอบ hard มากกว่า ปุ่มมันมาแบบ ตรงจังหวะ เออ normal มันแบบมันไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยตรงจังหวะเพลงว่ะ กดผิดเยอะอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช้สมาธิใช้สมาธิ เออ พูดไปพูดไปพูดไปเล่นไปนี่มันเออหลงหลงหลงกดผิดบ้างนะฮะก็อาจจะมีช่วงไม่พูดบ้างก็ขออภัยแล้วก็ช่วงกดผิดเยอะ ไม่น่าพูดเลย แต่มันก็ต้องพูดนะเดี๋ยวท่านผู้ชมเหงาไง เออจะจะแพ้แล้วจะแพ้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออเออ โอ้ my god มาถึงตรงนี้ได้ก็เกือบตายแล้ว จังหนักมาก เอ้ยขอเบาดิ อ้าว เพราะเพลงสองมันยากไปไปเพลงสามเลยได้ไหม
Three, two, one, go!
มาเพลงสามโหมด hard เลยดีกว่าโอ้โหเพลงสองมันผมไม่ค่อยชอบจังหวะมันว่ะนะผมว่าเพลงสามผมว่าผมได้นะ เฮ้ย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 โยกหัวเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย เปิดมาก็รัวเลยว่ะ โอ้ยกระตุก ตายกูตาย <laughs> กดผิดกดผิดรัวๆเลยครับดอกต่อไปไม่รอดแน่ครับตายแน่ครับตายแน่ครับ ยอม ยอมละ ยอมมาก ยอมสุด
Three, two, one, go!
ๆมาอีกสักที อีกสักที เราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะผู้ชม นะ ยกเว้นเราจะแพ้ ใช่ เราไม่ยอมแต่เราจะแพ้จริงๆ เฮ้ย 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 ชิวๆอะครับ ไม่ยาก โอ้โห ดูกดไม่ผิดเลยเนาะ ล้อเล่น เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ กดแบบ กดตามจังหวะ เออ ก็ผิดเยอะอยู่อะแต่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 ก็รอดอะรอดรอดอยู่ เออ ปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บ เออ เออ เมื่อกี้รอดมาได้ไงเนี่ย รอดมาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เริ่ม เริ่มง่ายละ เริ่มง่าย เริ่มง่าย หลังๆมันเริ่มง่ายเพลงนี้ เออ ง่ายง่ายง่าย ได้อยู่ ได้อยู่ yeah เฮ้ย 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 เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้แหม เรียกได้ว่าโหมด hard นี่ก็ค่อนข้างยากนะ แต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมนะ มีสามเพลงผมก็ได้แค่เพลงแรกกับเพลงสามแหละ <laughs> เพลงสองนี่น่าจะยากสุดแล้วเพราะว่าจังหวะมันแปลกๆนะฮะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดมือเลยนะ แต่สำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย